สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ชาลีก็ได้มีไลฟ์ขายของกับเพื่อนซี้อย่างโฟกัสจีรกุล ที่วันนี้ได้มาไลฟ์ขายสินค้าโฮมโปร โดยวันนี้ชาลีมาในลุคสวมเสื้อกล้ามสีขาว และสวมทับด้วยเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงิน เรียกได้ว่าหล่อล่ำหุ่นกัปตันอเมริกาสุดๆ เพราะว่าชาลีนั้นได้บอกว่าตัวเองหนักถึง แปดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันสนั่น อาทิเช่น หล่อโพดโพบักโมบักแตง หล่อมากเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนอะไร หล่อกระชากใจได้ขนาดนี้นะ ทรงผมทรงใหม่ หล่อจังเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ยังมีบางช่วงบางตอนที่นายหญิงกามินได้เข้ามาในไลฟ์และพอเข้ามาถึงก็รีบบอกให้ชาลีไปพักผ่อนทันที เรียกได้ว่ารักแฟนห่วงแฟนสุดๆ จากนั้นเองชาลีได้ถามกามินว่ากามินชอบอะไรที่เมืองไทยบ้าง ซึ่งคำตอบของกามินนั้นทำเอาฮาสุดๆ เพราะว่ากามินได้บอกว่าชอบชาลี number one และ number two ก็คือชาลี แถมเจ้าตัวนั้นตอบเองเขินเองได้แบบน่ารักสุดๆเลยค่ะ ซึ่งหลังจากช็อตดังกล่าวทำเอาเหล่าบรรดาชาวด้อมนั้นคอมเมนต์แซวนายหญิงกันฉ่ำ อาทิเช่น หายใจเข้าก็ชาลี หายใจออกก็ชาลี หนึ่งหมื่นคำถาม เท่ากับคำตอบคือชาลี number one กามินของแท้ แต่งเลยครับ ผมขอร้อง ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักจัง ยิ้มตามเลยค่ะ ยายน้องชัดเจนที่สุด ตอบคำถามได้น่ารักมาก แบบนี้จะไปหยุดรักเธอได้ยังไง เรียกได้ว่าวันนี้นายหญิงกามินก็ตกงาน แต่ก็ยังแอบมาหาแฟน มาให้กำลังใจแฟนแบบไม่ห่างกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ